พี่หนูนาสวัสดีค่ะพี่หนูนามาพี่ตามาด้วยเหรอ อ๋อแต่พี่มา พี่ติ่งโยกมาแล้วไปไหน ไปไหน อ๋อเจอแล้ว
เจอกันแล้ว จะถ่ายรูปมันไม่มีใครถ่ายให้ไม่มีโทรศัพท์
อ๋อถ่ายรูปไหมคะ
เฮ้ยถ่ายรูปให้หน่อยให้ถ่ายรูป เขาบอกให้ถ่ายเขาหน่อย จะไป เขาบอกให้ แล้วเดี๋ยว ไปให้ลูกดูที่ระยอง เผื่อไปเที่ยวระยองป้าพูดได้
ถ่ายคู่เลยอ่ะถ่าย
นี่ป้าพูดได้หลายภาษา
โอ้ค่ะค่ะ
ไปอยู่ประเทศฮ่องกงมา
ขอบคุณค่ะถ่ายด้วยกันไหมคะถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน น้องสูงกว่าพี่หยกอีกตอนเนี้ย พี่โอสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ พี่อุ่นสวัสดีค่ะ พี่แก้วสวัสดีค่ะ มาถึงก็กินเลยเหรอ เรารู้สึกเกรงใจมากเลยที่เรามาถึงแล้วเราก็กินเลยเรายังไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลยเราก็กินเลย <laughs> พี่ติ่งนะ เดี๋ยวเขาจะทำอะไรต่อนะคะพี่แป๊ะ
เมื่อกี้เขามีแห่ทางเรือ แห่ทางเรือเนี่ยมีเรือคายักเรือหลายเรือ ปรากฏว่าน้ำมันเชี่ยว เรือเนี่ยลอยเลยวัด ก็เลยวกหัวเรือกลับมาใหม่ เนี่ยกว่าจะมาได้เนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรว่ายทวนน้ำอ่ะ ใช่เลยวัดน้ำมันแรงไงก็เลยวกหัวเรือกลับมา จนกระทั่งเนี่ยโอ้โหสู้กับน้ำ
เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
เป็นเรื่องเป็นราว
อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกินก่อนนะ ก็จะมีอาหารหลายอย่างกินปลาก่อนเลย หิวปลาก็กินปลาก่อนเลย
กินเยอะๆนะจะได้ฉลาด
ไว้กับข้าวไว้วัดอย่างเงี้ยอร่อยมากก็คือปลาทอดกับน้ำจิ้มอย่างเงี้ย น้ำจิ้มอย่างเงี้ยอร่อยเป็นแบบข้าวคั่วพริก น้ำจิ้มแจ่วเหรอข้าวคั่วพริกป่น
ใช่ใช่เขาเรียกว่าเป็นโอท็อปของงานกฐินเลยเพิ่งกินหยกๆมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อะไรอย่างเงี้ยมีหัว หอม
เสือตัวที่5เอเชีย
กินนะ
มีแกงลูกชิ้นด้วย หยกเสร็จแล้วพี่นกอ๋อนี่พี่แป๊ะเรียกใหญ่เลย
ชาวบ้านประมาณ 1,158,000เนี่ยรอคุณอยู่เชิญคุณหยกเชิญ
โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอโทษด้วยมาสายฝนตกนิดหน่อยนะคะพระพิรุณ top form มากวันนี้ตกเหมือนจะพยายามเลื่อนขั้นยังไงก็ไม่รู้
คุณยกมือเนี่ยเดินไปเลยเดินพูดเดินพูดเลย
เดี๋ยวกำหนดการมันจะต้องทำอะไรต่อบ้างนะคะ
เดี๋ยวจะพาแห่สวัสดีไปเลยจ้าสวัสดีไปเลยนะ สวัสดีสวัสดีหาเสียงเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะได้ค่ะ อ่ะค่ะ
แห่ไม่แห่ไม่ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงสวยกันในทีวีเยอะเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ อ่ะขึ้นไหม
คุณหยกพูดแล้วเหรอ พูดเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน
ไม่ต้องเตรียมตัว
อ๋อ
การกฐิน
ยัง ไม่ได้แห่ใช่ไหมคะ
ยัง
อ๋อเดี๋ยวแห่ก่อนแห่รอบโบสถ์ก่อน
ถ้าคิดว่าขาเนี่ยไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคนะครับไอ้แห่ด้วยกันฮะรำหน้ากองกฐินนี่มันได้บุญมหาศาลมาก
อ๋อนี่เขายังไม่ได้รำใช่ไหม
ยัง
นี่หยกมาวันนี้นี่หยกเตรียมรำแล้วนะเดี๋ยวพี่จะอยู่หน้าข้างหน้าเลย
เป็นนางฟ้าเหรอ
อ่ะงั้นเรียกเลยคุณสุทัศน์และคุณสมพรอิ่มเอิบค่ะรับผ้าไตรเลยนะคะปากคลองบางนางเลิ้งค่ะก็ชุ่มฉ่ำก่อนให้ชุ่มฉ่ำกันตอนเช้า แล้วหลังจากนั้นก็เย็นๆสบายๆนะคะตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วด้วยคุณพานิชสดศรีและครอบครัวคุณอัชราวันศรีมันตระแล้วรายชื่อคณะกรรมการอีก3 ล้านรายชื่อข้างล่างนี้เราต้องอ่านด้วยเปล่าคะ
ไม่ต้องนะอันนี้ก็คือเขาเป็นกรรมการร่วมนะฮะ ข้างหลังอีกนะฮะนี่ตรงนี้
โอ้โห อ่านหมดนี่คือเย็นนี้อ่านยังไม่จบเดี๋ยวเขาก็จะไปตั้งขบวนกันตรงนู้นนะคะ ขบวนก็จะอยู่ตรงนู้นนี่กองยาวก็มารอแล้วเรียบร้อย พี่ริวมานานยังคะ9 โมง อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกศิษย์พี่ติ่งค่ะ
อ๋อ
<laughs> เป็นลูกศิษย์อาจารย์ด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ธรรมศาสตร์รหัส46ค่ะ
46ตอนนั้นคุณคณะอะไรคุณหยกคณะอะไรครับ
ศิลปศาสตร์ค่ะ
อ๋ออยู่ท่าพระจันทร์สิ
ใช่ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยเจอผมอยู่รังสิตเป็น
อยากถือพุ่มของพี่แป๊ะ อยากถือพุ่มนี้อ่ะ
แล้วเนี่ย
อยากถือพุ่มอันนี้อ่ะ โอ้ย ได้สีผ้าไตอ่ะโยจะไปลำข้างหน้า โยจะไปลำหน้าขบวน
ไอ้ยกลำเอาถือ
สวัสดีค่ะได้เลย
ขอถ่ายครับ
เอาตรงไหนดีคะ
ตรงนี้เลยครับ
โอ้ของหล่น เอ้ยนี่ไงหัวขบวนของกำลังจะมา ถือร่มไว้ ลำอันนี้มันลำมั่วๆใช่ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้เขาถ่ายหน่อยค่ะ
อะไรนะคะโยกค่ะ โยกค่ะ ระวังลื่นนะคะระวังลื่น พี่แป๊ะดูมันอยู่คนเดียวเลยอะ โอ้ยนี่ออกแล้วเหรอ ลงที่หัวเปียกหมดแล้ว
พี่ใช้ครีมอะไรไปของป้า
โอ้น้ำหอมค่ะน้ำหอมขอบคุณค่ะ แบงค์เปียกหน่อยต้องค่อยๆดึง เดี๋ยวขาด พ่อสวัสดีค่ะกลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะเจอกันจ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ป้าออกไปที่เวิร์คพอยต์ก็ได้ค่ะ
ฝากคุณบรรจงใช่ไหม
ขอเบอร์โทรศัพท์
เบอร์ใครฮะ
วันนี้ขอบคุณข้าวปลาอาหารที่เตรียมไปให้ด้วยกันนะจ๊ะหน้าตา
กลับบ้าน พระพิรุณฉ่ำมาก นี่พระพิรุณ top form มากทำงานทั้งวัน เหมือนตกเลื่อนขั้นเป็นอธิบดีกรมพระพิรุณ นี่ก็คงจะตกไปจนถึงบ้าน แต่ถนนเส้นนี้สวยเชียว